สวัสดีค่ะ มาพบกับเพจฟอร์ดพระประแดง by เรลินฟอร์ดใจดีกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ กับครั้งนี้นะคะ การรีวิวนะคะกับรถที่ยังเป็น New Ranger นะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่นะคะ ก็ใจจดใจจ่อนะคะ เตรียมพบกับ Next Gen Ranger ในกลางปีนี้กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรลินมากับรุ่นเจ้า Ranger Open Cab ที่เป็นรุ่นขายดีนะคะ เอ็กซ์ แอล Passport ค่ะ ก็ยังเป็นกระแสนะคะที่ยังกระหน่ำ summer sale กันอยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่ยังรอการตัดสินใจค่ะ รีบตัดสินใจนะคะ ก่อนรถจะหยุดผลิตให้นะคะ ก็ในรุ่นนี้นะคะก็มากับราคาตั้งจำหน่ายมาตรฐานของเขานะคะ อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ กับโปรโมชั่นนะคะ ราคาพิเศษที่เรายังตรึงราคาให้กับลูกค้าอยู่นะคะ รีบมาจับมาจองกันค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยกับการตกแต่งนะคะ ที่เป็นสไตล์ออฟโรดที่ชื่นชอบกันในหลากหลายชุมชนนะคะ ที่เป็นกระแสตอบรับมานะคะ เจ้าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันค่ะ ที่รอการส่งมอบให้กับลูกค้าตามต่างจังหวัดค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ารุ่นนี้นะคะ เราแต่งยังไงให้กับลูกค้าบ้าง แล้วก็บอกเลยค่ะว่าแต่งครบแต่งจบเลยนะคะ จากโชว์รูมนะคะ เป็นแบบพรีเมียมให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีจุดไหนบ้างนะคะ ที่เป็นการเสริมแบบพรีเมียมเรามาชมกันค่ะ เจ้ารุ่นนี้นะคะเขามาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร วี จี Turbo กันค่ะ มาพร้อมกับกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร แล้วก็ยังมาพร้อมกับช่วงล่างนะคะ ที่เป็นระบบป้องกันล้อล็อกแบบ เอ บี เอส ให้ทั้ง สี่ ล้อด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการบรรทุกนะคะ ที่รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันกันเลยทีเดียวด้วยแชสซีนะคะ ที่เป็นตัวแชสซียาวนะคะ ชิ้นเดียวเลยนะคะ แล้วก็มีการบรรทุกแบบกระจายน้ำหนักทั้งตัวรถทำให้สมรรถนะในการขับขี่ของเขานี่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับการลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรด้วย เดี๋ยวเรามาดูการตกแต่งกันนะคะว่าเจ้าคันนี้นะคะ เราได้ตกแต่งนะคะ เนรมิตความหล่อของเขาเนี่ยเพิ่มเติมอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เห็นกันหล่อๆเด่นๆแบบนี้ด้วยชุดกระจังหน้าที่เป็นชุดกระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกรอบกระจังหน้านะคะ ทรงแรปเตอร์แบบนี้เลย ฟอนต์ตัวอักษร Ford F O R D ค่ะ ตรงนี้นะคะลูกค้า ให้ความเป็นสปอร์ตเน้นขอบสีแดงของตัวอักษรที่เด่นชัดนะคะ ปรับกับตัวที่เป็นตัวอักษรสีดำนะคะ ก็จะเป็นดันดำตัดขอบสีแดงแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟที่เป็น daylight ขีดยาวๆ เต็มช่องสามช่องแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งจะเป็นไฟส่องสว่างนะคะ แสงสีขาวนะคะ เป็นเหมือนเป็น daytime running light ให้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ C เช่นกันค่ะ ที่เป็นเหมือนไฟ daylight เช่นกันแสงสีขาวรูปตัว C ขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ เพิ่มเติมนะคะ การติดตั้งไฟตัดหมอกนะคะ เพิ่มให้สำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ ที่ยังไม่มีมาให้จากโรงงานค่ะ ก็เอาไว้ใช้นะคะในยามหมอกลงหนาทึบนะคะ ใช้ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเพิ่มความปลอดภัยค่ะ กับชุดกันกระแทกด้านล่างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพรีเมียมมาตรฐานนะคะเป็นในเรื่องของการกระแทกนะคะ หินกระเด็นใส่ตัวเข้าเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ ยังติดตัวอักษรสัญลักษณ์คำว่า Ranger นะคะ เป็นอะคริลิกสีดำแบบนี้ให้ด้วยนะคะหล่อกันด้วยสันจมูกคมๆกับสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นสีขาวตัวรถตัดกับสีดำด้านพร้อมกับรูปม้ามัสแตงสีขาวค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์ของรูปสัญลักษณ์ของฝากระโปรงด้านบนนะคะ เรามีทั้งม้าทั้งแรดแล้วก็กระทิงนะคะ ให้เลือกแล้วก็เลือกสีสันได้ตามใจชอบด้วยค่ะ มาพร้อมกับ อักษร Ranger นะคะ เป็นสติกเกอร์ติดฝากระโปรงให้นะคะ เพิ่มเติม ด้านหน้าค่ะหล่อแบบไม่ยั้งด้วยชุดไฟอัปเกรดใหม่เป็นชุดไฟ คีบมัสแตงสปอร์ตนะคะ ก็เราจะตกแต่งกันด้วยนะคะ โคมลูกแก้วนะคะทำเป็น Devil Eye แสงสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็น Blue Eye แล้วก็ Daylight เป็นแบบเหลี่ยมรอบโคมไฟด้วยค่ะ แล้วก็พร้อมกับไข่ปลาที่เป็น slide bar แสงสีส้มนะคะ แล้วก็อะคริลิกน้ำแสงสีส้มนะคะ เป็นสเต็ปไฟเลี้ยวนะคะ แบบสปอร์ตแบบคีบมัสแตงกันค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะ เราก็ทำความออฟโรดกับเขาด้วยการใส่คิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ แบบแนบสนิทตัวรถนะคะ ด้วยการยิงซิลิโคนกันน้ำเข้า แล้วก็แนบกับตัวรถ แล้วก็กิ๊บล็อกนะคะ ด้านข้างที่ล็อกเข้ากับตัวถังของโรงงานนะคะ โดยไม่เจาะไม่ทำลายตัวถังให้มีรูนะคะ มาพร้อมกับยางและแม็กและยางนะคะ ที่เป็นออฟโรดนะคะ ในลายของ Marvel นะคะ ซึ่งเป็นคลิปสีเงิน milling เงินแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตกับยางที่เป็นยาง Monster เอ ที สาม ค่ะ เป็นยาง all terrain นะคะ ในซีรีส์ที่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก กัน แล้วก็จะบอกว่าดอกยางรุ่นนี้ แล้วก็สมรรถนะของเขาดีเยี่ยมมากๆเลย ไม่ว่าจะบนออโรดหรือว่าออฟโรดนะคะ นุ่มนะคะ แล้วก็เงียบสนิทเวลาขับขี่ค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะ เรามา ในด้านของกราฟิกสติกเกอร์นะคะ ตัวรถนะคะ ตัวนี้เรามีรูปแบบนะคะ หรือลวดลายให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ มากมายเลย แล้วก็พร้อมกับการออกแบบเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะคะ ในส่วนของความชอบของตัวลูกค้าเองค่ะ เราใส่ฟิล์มให้เป็นแบบเซรามิกให้อย่างดีนะคะ กันร้อนแล้วก็บดบังสายตามิจฉาชีพเวลามองเข้าตัวรถด้วย แต่เวลาขับขี่ภายในตัวรถนะคะ นอกจากกันความร้อนแล้วยังชัดใสเคลียร์ค่ะ ด้านบนหลังคานะคะ เราใส่ราวหลังคาสปอร์ตทรงเดียวกับ Wildtrak นะคะ ตรงนี้แจ้งก่อนนะคะว่าเป็นราวหลังคาเพิ่มความหล่อเท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถรับน้ำหนักหรือบรรทุกสัมภาระเพิ่มเติมได้ ใส่เบ้ารองมือจับประตูให้นะคะ ครอบไฟหน้านะคะ ฝาถังน้ำมันให้นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะที่แบบบอกว่าพรีเมียมนะคะ ก็คือ เป็น roll bar นะคะ เหล็กงานของ Outlander ซึ่งเป็นทรงพรีเมียมค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบขาใหญ่กันเลยค่ะ แล้วก็พร้อมมีไฟเบรกนะคะดวงดวงที่สามบน roll bar ให้ด้วย ก็จะเป็นงานแบบพรีเมียมแบบนี้เลย ก็ดูหล่อมากเลยค่ะ ส่วนท้ายด้านรถค่ะ เรามาพร้อมกับชุดไฟท้ายนะคะ ที่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เป็นโคมใหม่นะคะ ที่เราถอด เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งชุดโคมเลยนะคะ ก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี รูปตัว C แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบปลั๊กตรงรุ่นให้นะคะ ตัวนี้จะไม่มีการตัดต่อสายไฟนะคะ เป็นปลั๊กตรงรุ่นให้เลย ด้านท้ายค่ะ ก็พรีเมียมอีกเช่นกันค่ะ กับกันชนท้ายแบบขาโอกที่เป็นทรง โฟร์ wheel แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของอรรถประโยชน์ในเรื่องของหูลากจูงนะคะ ที่เป็นโอเมก้าสีแดงแบบนี้ให้ทั้งสองด้านนะคะ มีไฟถอยสปอตไลท์แสงสีขาวให้ ไฟส่องป้ายทะเบียนให้ แล้วก็พร้อมกับลูกบอลนะคะ ในส่วนของการลากจูงเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมาเพิ่มเติมนะคะกับ การเปิดฝาสัมภาระท้ายแบบเบามือด้วยตัวโช้คอัพนะคะ ติดเพิ่มเติมให้ แล้วก็เห็นว่าส่วนที่เป็นชุดเดิมจากโรงงานเราคืนให้ลูกค้าด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวห้องโดยสารรถกันนะคะ ค่ะ ภายในนะคะเราก็มีการจัดแต่งทรงหุ้มเบาะนะคะ เบาะหนังให้ใหม่เป็นสเปคโรงงานนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกสเปคเบาะหนังเป็นหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บคู่สีแดงแบบสปอร์ตปักหัว All New Ranger ให้ด้วยดูเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ตัดด้วยขลิบสีแดงนะคะทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็ การใช้งานลูกค้านะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องในความสกปรกนะคะ ที่จะทำ อ่าถกเลอะเทอะภายในตัวรถ เพราะเป็นเบาะหนังที่สามารถทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ แล้วก็ยังมีเดินสายทิ้งไว้ให้เลยนะคะสำหรับกล้องบันทึกหน้าหลังตัวรถนะคะ ก็จะเป็นกล้องบันทึกวิดีโอเหตุการณ์ค่ะ รุ่นนี้นะคะเรามาพร้อมกับเกียร์แมนนวลแบบ หก สปีดกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการควบคุมหน้าจอที่เป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ รองรับในเรื่องของการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็ตามนะคะ ก็จะใช้ มัลติฟังก์ชันควบคุมทั้งข้อมูลการขับขี่นะคะ แล้วก็ข้อมูลของหน้าจอ Entertainment เลือกเมนูเพลงได้ด้วยค่ะ อ่า ด้านข้างนะคะ เราก็ติด คิ้วนะคะ เป็นคิ้วสครับเพจกันรอยขอบประตูให้ยาว ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงช่องแคปเลยนะคะ ก็ทั้งสองฝั่งเราติดให้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวนะคะ การตกแต่งของเจ้าคันนี้บอกได้เลยนะคะว่ายังหล่อนะคะ กระชากใจทุกค้าลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะชอบในส่วนของกระบะเชิงพาณิชย์นะคะ Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเรายังตรึงราคาให้นะคะสำหรับราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ถ้ายังไงลูกค้าสนใจนะคะ ทักหรือโทรมาหาเลลินนะคะ ตามช่องทางติดต่อด้านล่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ หรือว่า คิว อาร์ Code เลลินแปะลิงก์นะคะ contact ไว้ให้ท้ายลิงก์นะคะ ทุกช่องทางที่ลูกค้าสะดวกติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นการดาวน์ต่ำ โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าการตกแต่งรูปแบบอื่นที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะ ชอบคลิปไหนนะคะ แคปมาแล้วก็มาพูดคุยปรึกษากันค่ะ รับรองนะคะ เลลินฟอร์ดใจดีใจดีสมชื่อแน่นอนนะคะ จัดให้เต็มเหนียวเลยค่ะ ก็ท้ายนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเลลินด้วยนะคะ Ford Auto Gallery นะคะ สาขาพระประแดงสมุทรปราการค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ กดติดตาม กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีรถอะไรหล่อๆมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกัน ยังไงก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชม รีวิวรถด้านหลังเพิ่มเติมกันอีกเล็กน้อยนะคะ รอบคันเลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ ครั้งหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย